สวัสดีครับ วันนี้ nara asset นะครับ พาท่านมาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 4 ไร่ 26.6 ตารางวา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 8 ล้านบาท หรือตกไร่ละ 2 ล้านบาทนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่ที่บ้านอ่าวมะขาม ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงานะครับ ที่ดินมีหน้ากว้าง 37 เมตร ลึกโดยประมาณ 168 เมตรนะครับ ตัวที่ดินห่างจากจุดชมวิวเสม็ดนางชี 3.8 กิโลเมตร ห่างโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาโคกกลอยนะครับ 28.8 กิโลเมตรนะครับ ห่างสนามบินภูเก็ต 46 กิโลเมตรนะครับ
ติดตามนาราภาษาอังกฤษและจีนได้นะคะ Follow Nara in Thai, English and Chinese language from the link below. 关注 Nara 的英文、中文和泰文信息，请点击以下链接。
ห่างเสม็ดนางชีบูติกนะครับ 9.2 กิโลเมตรนะครับ ห่างบียอนสกายวอล์กประมาณ 8 กิโลนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ nara asset ได้ที่เบอร์โทร 080-288-2000 นาราขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมช่องของ nara asset ขอบคุณครับ สวัสดีครับ